หนึ่งครับ และฟองสุดท้ายครับ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ อยู่กับผมเอิร์ธนะครับ ตอนนี้ทางเกม Zone โฟร์ Extreme ก็ได้มีการอัพของแคสเข้ามาในไข่ Lucky Egg สามชิ้นนะครับ ก็ใส่ก็จะกลายเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดไข่ Lucky Egg กันประมาณ สองร้อยสิบหก ฟองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเกลือกันหรือไม่เกลือครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกันเลยครับ มีทั้งหมด สองร้อยสิบหก ฟองนะครับ ก็มีของแคสเข้ามาก็สามชิ้นครับ ไปเริ่มกันเลยครับ
อยากชื่อขึ้นจังเลย <laughs> เปิดสองร้อยกว่าฟองนี่ผมลงดันได้สบายๆเลยนะ บัตรดันเยอะมาก หมดไปแล้วยี่สิบหกฟองนะครับ ก็ยังไม่ได้อะไรที่ทำให้เราชื่อขึ้นเลยนะ โอ้ย ได้แล้วครับผม ของแคชชิ้นแรกนะครับ แหวนซัมบ้าหนึ่งวงนะครับผม จะได้อีกไหมครับ หรือว่าของแค่จะมาแค่ชิ้นเดียวนะ โอเค กันแตกใบแรกครับ ชื่อเราขึ้นแล้วนะ <laughs> หมดไปแล้วนะครับ ห้าสิบหกใบนะ แต่ว่าได้ของแคสมาให้ชิ้นเดียว เดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อ ชื่อขึ้นอีกแล้วนะครับ <laughs> อยากได้หมวกฮิปฮอปอ่ะ ไม่ก็หลังแซมบ้าอะไรเงี้ยที่มันบอก อีสเปรย์อ่ะ อีแรงอะไรเงี้ย ผมจะเอาไปทำเซตลงดัน แต่มันจะได้ให้เราไหมเนี่ยสีสอง <laughs> ซื้อเอาง่ายกว่านะ ทุกคน <laughs> ได้ของชิ้นที่สองมาแล้วนะครับ เอาแต่ว่าน่าจะอยู่ในนี้นะ โอเค เราหมดไปร้อยฟองแล้วนะครับ ได้ของแคสมาสองชิ้นนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราพักยกกันแป๊บนึงดีกว่า วนรอบพุสักสามรอบไป เพื่ออะไรไม่รู้นะครับ แต่อยากวน หนึ่ง สอง สาม โอเค ไปเริ่มกันเลย <laughs> เหลือร้อยฟองสุดท้ายแล้วนะครับผม รู้สึกได้กลิ่น ได้กลิ่นอะไรไม่รู้เค็มๆอ่ะ <laughs> ของแคสก็หลังจากชิ้นที่สองก็ไม่มาเลยนะครับ เดี๋ยวอีกหกสิบฟองผมจะเปลี่ยนไปเปิดในตัวรองนะครับ เผื่อจะดูซิว่าถ้าเปลี่ยนตัวแล้วดวงจะดีขึ้นไหม เดี๋ยวไปเจอกันในอีกตัวหนึ่งเลย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับตัวรองไปที่เรียบร้อยแล้วนะ หกสิบฟองเราจะเปิดในตัวนี้ให้หมดเลยนะ ก็ไปเริ่มกันเลยครับ
ตัวรองเราชื่อจะขึ้นไหมนะ โอ้ เปลี่ยนอะไรมาเยอะมาก อ่า ได้แหวนแซมบ้ามาอีกวงแล้วนะครับ โอ้ย ทำไมแหวนออกบ่อยจังอะ อยากได้อย่างอื่นอะ <laughs> โอ้ย อมยิ้มมาแล้วนะครับผม อันนึง ก็ยังเป็นแหวนอยู่ดีนะ ก็ยังไม่พ้นแหวน หลังหมวกอะไรเงี้ยเข้าหน่อย โห อ่ะ แหวนวงที่ วงที่เท่าไหร่แล้วอะ ห้า รู้สึกว่าเปิดแค่หกสิบฟองเนี่ยจะได้คุ้มกว่าไอ้ร้อยกว่าฟองอีกตัวหลักนึง <laughs> สิบฟองสุดท้ายครับผม ห้าครับ โอ้ย สี่ครับ
สามครับ สองครับ หนึ่งครับ และฟองสุดท้ายครับ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้ my god <laughs> <laughs> ถังมาแล้วครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไป ดูผลประกอบการกันนะว่า เราได้อะไรกันมาบ้างครับผม ก็ หกสิบฟองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีแคสสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ถังถังทูนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในตัวหลักกัน ในตัวหลักก็จะได้เป็น หมัดดันนะครับ แล้วก็แหวนสองวง อ่า ก็จะได้สองวงนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นของพวกของจิปาถะ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปผมก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ